กลับมาเวล
มันเป็นไปได้ถูกแล้วใช่ปะที่แบนมิดอะ
ลืมออกข่าวว่ะตอนนี้กูแพ้เลยละ
ดาเลสปกคนคนที่เป็นดาเลสปกติเขาจะอัพอะไรมาเยอะ เวลแรกวะ
หมุนดิเฮ้ยสโล
อัพสองเลย เอามาฟาร์มอะ
อืมจริงจังปะ
จริงฮะอะไรนะ อัพสโล
ปกติกูอัพ ปกติกูอัพหนึ่งมาตลอดเลยอัพหมุนมา แนวกูไม่ใช่ดาเลส player ที่แท้จริงเลยนะ
I have tastes that aren't easily pacified.
เนี่ยมันก็อัพหนึ่งมา
เอาข้าวหลามในปากให้หมดก่อนไหม
มันอยู่ที่มือซ้ายกูเลยเนี่ยไอ้เหี้ยราชี
รู้ได้ไงว่าเป็นข้าวหลามอ่ะ
ราชีไม่น่าจะ
เฟรมข้าวหลาม
ดาเลสหายดาเลสหาย
ของดีนครโถมมันจะมีอะไรได้อีก
เอาว่ะ ข้าวหลามขาวลูกสาวสวย เอ้ย
ไม่น่าใช่
หมวยอึมอึม
ฝืนมันจะงาตาที่แล้วอ่ะ
อุ้ย
แสดงว่าแม่ออกจากห้องแล้วพูดได้
เออ
จริงจริง มันน่าเกลียดอะแบน่ะ
ไอ้ไอ้ skill กระจายนี่น่าเกลียดจริง
ตั้งแต่ปรับมาได้ดูมีประโยชน์ขึ้นเยอะเลย skill
มึงกูใช้มือขวาเล่นอยู่มือเดียวอะแล้วกูแบบจะเอาลิ้นรัดทีนี่โคตรยากเลย
มันก็เอาลิ้นมึงที่ไม่ใช่ลิ้นทำเค้นอะ
เลียเข้าไป
ขอร้อง กูอยากกินให้มันหมดนะแต่กูวางไม่ได้อะวางปุ๊บโต๊ะกูเปื้อนอีก
อร่อยจนวางไม่ได้
อืม
Covet is to starve.
ใช่ แม่หมดแล้วหมดเลยนะ
เออเออ
<laughs> พูดพูดอย่างเงี้ยนะ
เราจะเจอเอาเอาปูไปแล้ว
ทำได้เพียงแค่
เกมดอลเลส
โยนท่าแรกลาดคีฟเฉยๆชีวิต
เกมนี้เราจะไม่แกง
โอเค
จะปฏิญาณตนมาแล้ว
I refuse to succumb to culinary degradation.
เฮ้ย
เอ้ยโก้
Your youthful rebellion is as tedious as your hairstyle.
คือกูอยู่นอกระยะกระจายมึงก็ยังจะแปะไฟกับมินเนี่ยนแล้วให้มันกระจายมาโดนกูอีกนะ
อย่านะกูเคยทำเคนนะเว้ย
Focused.
โอ้โหปิงปิงสี่ร้อยช่วยด้วย
เกมมันคงไม่โดนกบในป่าฆ่าตายหรอกมั้ง
นี้มันกากมากเลยอ่ะ
กูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ
Nothing escapes me.
ผมรู้สึกไม่ดีฮะคุณสตาร์ ไปแล้วหนึ่ง
ผมก็รู้สึกไม่ค่อยดี
<laughs>
ถ้ามึงกลับตอนเวลห้าแสดงว่าเวลหกกูพร้อมจะใส่มึงนะดาเลส
ได้เลย
อาฮ่าเฮ้เฮ้บอย
Heart has its own hunger.
เฮ้เฮ้บอย เฮ้เฮ้บอย
The salt.
เฮ้ย ดึงไม่โดนด้วยไอ้เหี้ย
ปลาดุกอยู่
โดนโดนเขาซับโดนเฮ้ยมันมีนี่หว่า
มันไม่มีเขากูบอกแล้วว่ามัน
หายหายแต่อันเนี้ยหายแต่อันเนี้ยหายน่าจะเป็นปลาดุกเผา
อีกแล้วว่ะอีกแล้วว่ะหายอีกแล้วว่ะ
นี่ไง
ปลาดุกเผา จริงๆด้วย
หยุดแม่หยุดแม่สามสองหนึ่ง
เผา
แตก
อะไรขึ้นหัวอ๋อ
เผา
อินวิทเฟส
เผามันตาย
แปลกเลย
แบะ
สเลมติดคอ
มึงกินข้าวหลามอยู่ใช่ไหม มึงเก็บกระบอกมันอยู่ปะ
เก็บอยู่
มึงเคยเห็น ปลาดุกที่เขาย่างในกระบอกปะ
มึงไม่ต้องพูด
โอ้ยกูก็บอกแล้ว แค่มัน นั่นแหละ
แหม
เนอะ
สอง
ไม่ต้องพูด
ต้อง
โอ้โห
ดันเล่นหายดันเล่นหาย
แรงเหลือเกิน
เนี่ยกูยังเวลไม่หกอ่ะกูอยากได้รักอ่ะ
All the world's a river, and I'm
โอ้โหไอ้ที่นี้มันไอ้ที่นี้มันเอลดี ฮะ ฮะ ฮะเอลดีตัดเอลดี
ที่เป็นเสื้อ
แม่
อันนั้นมันทีเชิ้ต
อันนี้มันปลาดุกย่าง
กล้าตีปูต่อเลยนี่หว่า
โอ้ เดินลงมาเดี๋ยวลากมันลงไป มาแล้ว
ไม่มีว่า มันจะดึงคู่นะที่
เหี้ยกระตันหมด
ใครหมด
นี่
แวน
ครับ
โคตรน่าเกลียดเลยเหี้ยจุดไฟหนึ่งที ลองแบนด้วยนะ เดินขึ้นมากูอะ
Something to nibble on. The only real sin is to deny
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ไม่นะ
อย่าบอกนะ
เจมอง
อ้าว
ไอ้เหี้ย มันไม่ตามมันไม่ตามมา
ขอบคุณสำหรับ assist นะเจมส์
ก็ก็เหมือนจะคุ้มอยู่
How delectable.
ก็คุ้มนี่หว่า
มันตีไม่ได้อะเวมันหาย
คุ้มเหรอวะ เราเสียสี่
เวมันหายตัว
เราเสียสี่นะเว้ย
แล้วแล้วไอ้เชี่ยเมื่อกี้กูก็ไม่ได้ตังค์อ่ะคนได้ตังค์ใครอะเมื่อกี้อะเจมเจมได้แน่แต่มีคนอื่นได้ตังค์ไหมอะเพจอะ
กูอะแบ่งเจม
ไอ้เหี้ย อุตอุตส่าห์ให้มา
My diet is expensively unique.
ปล่อยเลยกูตังค์กูก็ไม่ได้ไอ้เชดดอทบอกว่าอยากได้ตังค์คนลงมาก็ได้ตังค์จริง
ไม่ก็มันให้คนอยู่ใกล้อ่ะมึงไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ไงจังหวะมันพอดีอ่ะ
ก็เร็ว
Importer ว่ะ
ไอ้เชี่ยเล่นจริงเจอเวนนี่โคตรเชี่ยกดติผมแม่งยิงเทรดไม่ได้เลย
ไอ้โคกอะไรอ่ะ
ตีวะไอโคมันตีแน่ๆเลย
ไม่ตี
แล้วนี่
โอ้ไอ้โคอย่างนี้
ฮะ ฮะ มึงมานี่
โดดโดดแวนหายเอาไม่หายละ
มึงมานี่
True appetite never.
เปรี้ยวบ่อยเกินไปแล้วนะเย็ดแม่ฮะ
ลากไปคุยว่ะ เอ้ยไอโคขึ้นมาไอโคขึ้นมาแล้ว
ฮะ ฮะ โอ้โหดูเลือด
สู้ชีวิตดีนะ
ไอโคมันออกง่ายอ่ะ
กูเห็นมันดูดเลือดแล้วกูเพลียแล้ววะ
แล้วเราล่ะ
กูมีบัมเบิลเวฟมาทำเฮียแล้วเนี่ยมันดูดเลือดเนี่ย
โอ้ย
Has its own.
แล้วมันไปเอาเลือดมาจากไหนเนี่ยไอ้เฮียเต็มเลย
คือ
ฮันนี่ฟูดเหรอ
ยัง
เอ่อฮันนี่ฟุต
สวยแล้ว โอ้โห
ไม่ลงก็ได้
แล้วลินได้มาแล้วเหรอ
True hunger can be abated.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลือดกูน้อยกว่ามันจะแตก
Another meal.
ตีมังกรเลย
ลิฟต์ไหมล่ะเจมส์
นึกก็ได้
มาเดี๋ยวจะช่วย
All the world's a river, and I'm its king.
อ่า
มีสมัยไหม
มี
นัตตี้
มา
เก็บให้
I must settle this.
นั่นมันเอาหมด เออสวย
สวยนัตตี้
สวยมากครับ
รอเกิดก็สตอม
ยาวๆยาวๆนี่ด้วยทันไหมอ่ะเออไม่ทันบูว่าวบูว่าวเออ นอตตี้ไปเถอะโอ้โหเฮียทิ้งทิ้งทิ้ง
โอ้
โอ้โหเฮียแบนก็
เสียสละเพื่อที่จะให้บูชักน่าเห็นใจ
นี่อะไรครับเนี่ย
ระยะระเบิดเนี่ยแม่งโกงจริงนี่สอง support ไปอยู่ด้วยกันแล้วเป็นไงล่ะฮะเลนกลางผมก็ตายดิไง
ง่ายๆอย่างนี้เลย
เนี่ยมัน support อะนะ เอ ดี มันจะไปสู้ support ได้ยังไง
ดาเลสหายแน่ <laughs> ระวัง
โอ้โอ้แบน
นอตตี้กูว่ามึงน่าจะตาย
I have a hunger for.
นี่ไง
เป็นไงล่ะ support ปะล่ะ
อ่ามานี่สัตว์กวนตีนกูนัก
Real sin is to deny a craving.
อืมทำอย่างไรกันดี
ก็เห็นอยู่
กูกำลังไปนะครับมังกร
My diet is expansively unique.
เนี่ยสั่นเลยนะ
โอ้โอ้
เฮ้ยกูกูไม่มีกันเวทกูไม่มีกันเวท
โอ้จะตายกันหมด
กูตีบาสกดทิ้งให้ละเพราะมึงรีบๆสวย
มานาหมด
โอ้ชิต หนีเจมส์หนีกดหนึ่งทีไปละ
เหมือนว่างอะเหมือนมือมันว่างอะ
แหม่ กดแล้วไปเลยเนี่ยนะ
Nothing escapes hunger.
เฮ้ยโหเหี้ยแบนว่ะ
อืมอะไรวะเนี่ยดาเลียสดาเลียสดาเลียส
สวย นอตตี้
ไม่สวยเลย
True appetite
มึงอยู่ไกลกูกูอมไม่ได้
ไม่น่ารักเลย
ลืมลืมโทษโทษ
หลุดกูก็ไปไม่นะฮะไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย ช่วยช่วยช่วยกูหน่อยได้ไหมช่วยกูหน่อยได้ไหม
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โหยังไกล
โอ้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
โดด
ใครเล่น
เปรี้ยวเกิน
ใครเล่นดาเลียสอะ
ไม่มีอ่ะ
No true hunger
อือ
โชคดีนะตี้
Gluttony.
ไอ้ปิงอาจจะลงซัมเมอร์ก็ได้
โชคดีชวการ
เฮ้ยซันซันโอ้ เหี้ย อยากได้มันไหมซันหรือว่ามึงจะเอาของ
ไม่อยากกูว่าถ้าเกิดเข้าไปอะกูตาย
<laughs> มึงตายกูไม่ตาย
ก็ใช่ไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ็กโคว่ะ
Misery has a benevolent
ถ้าเกิดโดน support ฆ่านี่แย่เลยนะนัตตี้นะ
เรียงตัวเลยเมื่อกี้
เฮ้ สิ่งที่มึงพูดไปเมื่อกี้อาจารย์มันเกิดขึ้นกับมึงกี่ครั้ง
<laughs>
Help Help
เฮ้ยดาเลียส
เอ้ยเอ้ย
sorry แหละวะแหลม
ก็เกินไป
แหลมจัดเลยกู sorry
มึงแหลมอีกแล้วโดด
อืม
ทำทำไมวะเพื่อน
อะไรเอ่ยแหลมแหลม
อื้อหือแล้วมีอันตีนะ
มิสเตอร์ฮาร์ดี้ การให้โคเด็ก
เอาว่ะอืมงามงาม
สวยครับ
สวยจัด
มาสมัยเฉยๆนะนะ
เฮ้ยมังกรพอดีเลยนี่หว่าเพื่อน ไอ้น็อตมึงจะโดน support ขาตายแล้วตี้
ขอร้านละกันขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอ
คือแบบกูตกใจไอ้ซันเว้ยที่ไอ้ซันวิ่งมาหากูนึกว่าฝั่งเขากูเลยวิ่งหนี
<laughs> ไอ้สัส
ตีมังกรให้แล้วกัน
โอเค
อ่าตายตายมานาหมดตายตายตาย
ไม่ตายมันไม่อยากฆ่ามันหรอก มีอะไรกันเวรได้ไหม true damage ถ้าเป็น true damage อะ
อย่าไปกันมันเลย
เจมส์วันนี้คะแนนไฮโดรกูออก
เฮ้ย เฮลได้เปล่าวะ
อ่า
โดดโดดถอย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 ฟิกเกอร์ด้วยเดี๋ยวไม่ได้
ยังไงครับ
แป๊บนึงคือแบบอาจารย์ก่อนที่เขาจะสอบก่อนที่จะสอบอะเขาบอกว่า เนี่ยเรา
ดาเลียสอยู่
ดา
จะติว
พุ่มเนี้ย
เลสอยู่นี่
ให้ก่อนสอบ
กูไม่เดินเข้าไปนะ
ไม่ใช่ฝั่งนี้
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ติวสักที แล้วพอวันนี้เขาสอนปุ๊บ อาจารย์เขาถามว่าไม่มี
เอื้อ
กูอมไม่ทันซันตอรี่
ใครขอคะแนน กลางภาคเลยเหรอ
ไอ้แค่เมื่อกี้เลือดมันเด้งขอโทษ
เพื่อนก็บอกไม่กล้าขอครับ แล้วอาจารย์ก็บอกว่า แหมทียังวันนี้ยังใช้ยังใช้ฉันมาสอนเลยนะกูแบบเอ้า
ไอโคแฟต
เออเวนหายไปละ เมื่อกี้แบบดาเลสมันจะตายแล้วมันดูดเลือดพอดีอะโทษเลย
สวย
กูเลยเกลียวฟอนเข้าไปไม่รู้จะเอา
รักอยู่นี่
เอาไหม เอาเวนดีกว่าเวนดีกว่า
เฮ้ย รักแฟดเร็ว
รักแฟด
โอ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้โห
ไอ้โดจะตายเนี่ย
เกือบ
โอ้โห
มึงก็รู้อยู่ว่าอันนั้นน่ะสระเอวอแหวนนอหนูอะ
โอ้โห
มีตัวแทง
หกนัดมัน
โอ้
มันให้กูหกนัด
ขอซองหน่อย
ขออนุญาต ท่านมหาสตอง
เฮ้ยผิดไพ่
ว่า
เฮ้ย
อ้าวเอลฟอร์ดก็ไม่ต้องกลางด้วย
เฮ้ย
อ้าว ไม่นะ
ไอเจเอาไฟแบ่งเพื่อน
ก็มันกันนะมันเดินหลบไม่ทันน่ะมันโดนสโลว์ด้วยอ่ะ
มีคนหิว
โอ้โอ้
กูอมถูกคนไหมเนี่ย
ขอขอบพระคุณ
ใครหิวซันบอกมาสิ
เอาเจมกลับไปนะไพ่
มีคนหิวมีคนมีคนแบบว่าเปิดตาที่สามออกมา
ไม่น่ามีนะไม่น่ามีไม่น่ามี
อยู่แล้วไพ่ไม่โดนด้วย
อีน็อตแน่เลยสภาพนี้
ไม่ใช่ไพ่ไม่โดนเอลฟอร์ดไม่โดน
ไพ่ไม่โดนได้ไงไพ่โดน
เปิดตา เปิดตาที่สามออกมา
เรียกไพ่ถูก
ผิดไพ่
เออ แต่ไพ่ก็โดนนะ
มึงผิดไพ่ไอ้สัตว์
แต่เอลฟอร์ดอ่ะ
แต่ไพ่ก็โดนนะ โอ้ยเขาตีช้าเนี่ย
ก็จะไปขโมยยังไงฮะ
รู้ได้ไง
เจมส์กูนำทัพเอง
ไม่ได้ไม่ทันแล้ว
ทัน
ทันทันทัน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกูกูยิงโดนอ่ะกูไม่เหมือนไอ้น็อตตาที่แล้วอ้าวเชีย
ก็ก็โดนนะ
ไอ้น็อตบอกไอ้ไอ้ไอ้ที่พูดตอนหลังเนี่ยแบบว่า
น็อต กูกูให้โอกาสมันแก้ตัว
จริงๆก็ไม่มีความจำเป็นต้องพูดเลย
ผิดไพ่อีกแล้ว
อืม
สอง เออ
อุ้ยเฮีย
อ๋อ ยังอีกยังอีก
ยังอีก วาร์ปกลับมานี่ตายเนี่ย
มังกร
เออมังกร
ไอ้เชี่ย มังกรมันก็ยังไม่แก้นี่หว่า
แสดงว่าเป็นแค่บางตัว
กลับบ้านก่อนนะ
มันบั๊กยังไงกูยังไม่รู้เลยที่มึงพูดกันนะ
ไอ้ซันดาเวนไม่ใช่ดาเวนดาเลียส
โอ้โหโอ้โหยืนติดกำแพง
ขอวาดหนึ่งที่ครับไม่ต้องก็ได้
เราจะตายกันหมด
เอาไอ้น็อตให้รอดอ่ะ
เลเซอร์ปิ้ว
มันเพิ่งยิงกูไปเมื่อกี้
เลเซอร์ไปแล้ว ไปแบบมังกร
อ๋อลืม
ไม่โอ้โหพวกมึงโลสองเลยเฮ้ยมันมีมันมีประตูวาร์ปไม่เป็นไร รีบมารีบมา ที่มังกรตัวนี้ก็ยังปล่อยได้นะ
มันจะไปพีชีพ
ถามความพร้อมพวกมึงดีกว่า
พีชีพไม่คุ้มหรอก
เฮ้ยซันไอ้น็อตนี่ว่า
ไม่ใช่ซัน อุ้ย
เออ
จ้าเอไหมล่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
แบะ
มึงครูเอ็มเขาออกมาขายกาแฟตั้งแต่ตอนไหนวะ
นานโลก
น่าจะเป็นเดือนแล้วมั้ง
เป็นร้านเขาเองหรือว่าเขาเป็นรับจ้าง
เขาเขาไปฝึกอยู่ไม่รู้ไม่รู้เขากลับบ้านไปยังไงถ้าเกิดกลับบ้านเขาน่าจะไปเปิดของเขา
รับจ้างปะ
อืม แต่เขาดู enjoy นะถ่ายรูปลงบ่อยมากเลย
จะบิง
กูว่าจริงเนี่ยแม่งแบบ คือ pick rate มันเยอะใช่ไหมใน rank อะแต่แบบว่าเล่นเกมธรรมดาเนี่ยแม่งไม่เหมาะว่ะพอแบบพอไม่รู้ตัวฝั่งนู้นแล้วแบบหยิบยิงมาเนี่ยแม่งฆ่าตัวตายชิบหายเลย
อืม
มันมันโดน nerf ไปด้วยแหละ
คือถึงถึงไม่ nerf อะมันมันไม่มีที่ยืนยิงมันก็ทำอะไรไม่ได้แบบจริงอะ
ใช่
ก็ใช่
เพราะแบบ คือถ้าเกิดถ้าเกิดมีที่ที่ยิงอะตัวมันแรงจริงแต่แบบว่าพอพอไม่มีที่ให้ยิงปุ๊บตัวแม่งโคตรกาก
น็อตตี้กูอยากกูอยากเห็นดวงตากูอยากมีดวงตา
เพราะว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจใช่ไหม
ซันซัน
เอาอะรถ
เอาเอาเอา
เพื่อน
มีคนเท
ไม่ดีโน้ไม่ดีไม่ดี
โอ้ยไม่ดีแล้วกู sorry กู
เพื่อนมัน
sorry หนีหนีได้หนี
เอาไปล่ะเอาไปล่ะ
เลือดเต็มหลอด
รอดไหม รอดมาได้ไหม
หนีไฟฟ้าไปหนึ่งที
เวนกำลังขึ้นไปทุกคน
แล้วแล้วมึงคิด
อยากหาที่กดมานา
มึงมึงคิดดูโดสเวลาเวลามึงจะเอาอะไอ้เหี้ยคนตายก็ไม่ใช่มึงเลยไอ้เพื่อนเพื่อนมึงตายทั้งนั้น
เย้ย
เป็นอะไรเนี่ย
โอ้โอ้โอ้วันนี้แหละ
support จริงๆ support
มินเนี่ยนมาหมดเลยวะ
สอง support
แน่ มึงไม่ใช่คนดีสัน
อืมอืม
ฮะอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมวะ ทำไมอยู่ดีๆกูถึงกลายเป็นคนเลวในสายตาเธออะ
โลกรู้ทุกคนรู้ อยู่
อันไหนแต่กูโดนนะเว้ยเมื่อกี้กูโดนนะเว้ย
รู้สึก position ตัวเองไม่ดีเลยว่ะ
ไม่ต้องรู้สึก ออกมาก่อนยังยังอีก
ออกไม่ได้
อิวไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยสวย
ไม่อะมังกร
ไอ้เหี้ยเวนแม่งเอาเซอร์เพนเซอร์เพนแทงมาด้วย
การพรุ่งนี้โคตรเบาเขาเขาเปิดขายเอฟนะเว้ย
อะไรคือเอฟวะ
หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ตีมังกร ต้องต้องต้องให้เมนกันบ้าน เราก็เราไปไง
ถามจริง
เออ
Let us eat voraciously and overindulge.
รอเจมาไหม เออรอแดกในพุ่ม
หืม
เฮ้ย เฮ้ย อาจจะเอตัวเอง
ไอ้เหี้ยเดียว
ไม่พอแล้วเพื่อน
โอ้เจ็บ
อุ้ย
สวย
กดจะได้สักตัว
โดน
มันเนื้อนะครับ
แต่มันก็แรงเกินไปนะ เออ
มึงว่าเมื่อกี้มันอยู่นอกเส้นปะ
เออ
Nope.
Uh, meow?
ดูคลิปกูเอา กูก็ตอบไม่ได้
อันนี้ขายของอ่ะ คือคือกูกด replay เองก็ได้แล้วอ่ะ อันนี้คือขายของอะ
All shall drown in my magnificent
เนี่ยแบ็คชิวแม่งนี่คือแบบโคตรดี
ต้องกลับบ้านไปกัน
จริงโดดจริง กูไม่ได้เลย
มึงก็ได้เนาะหรือเปล่าไม่รู้
Every
<laughs>
eventually.
มึงลองมามึงลองแบบใช้คณิตศาสตร์ดูเว้ย Black Shield ใส่ได้หนึ่งคนต่อหนึ่ง cooldown ใน fight ไอโดสได้ Black Shield ตามหลักตรรกศาสตร์แล้ว เมื่อ Black Shield cooldown อยู่คำตอบของการที่น็อตได้ Black Shield เท่ากับ True หรือ False ครับผม
Huh?
อะไรวะ
ครับ
มันจะ true หรือ false อ่ะมันก็มีแค่ศูนย์กับหนึ่งแหละ
ไอ้เหี้ย
แต่อันเนี้ย
อันเนี้ยศูนย์
อันเนี้ย อันเนี้ยตาย
ไม่ศูนย์หรือหนึ่งทั้งนั้นอ่ะอันเนี้ยศพ
ไม่ตาย
ไอ้โดนอาจจะไม่ตายแต่เจมกับเม็ดอะไม่แน่
<laughs>
โอ้
มึงดูเลือดเทาไปดิ
ปลดบัญชีดิ
กดไม่ได้อ่ะ
ระยะไม่ได้
โอ้ยปลดแล้ว
มาสวย
อ้าว
เอ้า ไอ้เหี้ยกูแตกอะเนี่ย
อะไรนะโดน
กูอมไม่ทันซันกูซอรี่
ไอ้ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วไอ้ไอ้ตัวแท้งที่อยู่ข้างหน้ามันไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยเพื่อนข้างหลังมันตายหมดก่อนอะ
โอ้อะไรเบาหย่องเลย อะ
เฮ้ย
ไม่เบาก็ได้
ก็ไปได้แค่นี้แหละ
พอพอพอมันเป็นรักอะนะ
โอ้
เนี่ย
เห็นไหมไอ้เหี้ยมึงไม่ตายหรอกโดนตัวมึงหนาขนาดนั้นน่ะ
ไม่ยอมจบแล้วเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
มึงมีเลือดอยู่มึงมีเลือดอยู่สามพันแปดอะแล้วมึงมีโล่เด้งเข้ามาในไฟอีกประมาณสามพัน เลือดเลือดมึง
แล้วคนอื่นอะ
เจ็ดพันนะนะ
เลือดหลอด
กดไม่ทัน
คือได้โดนเอลเอียบ damage เท่ากันอะไอโดสหลอดแรกยังแบบไม่ถึงครึ่งกูตายแล้วอะ
พวกกูพวกกูตายหมดแล้ว